ร้องเสร็จเพลงนึงก็ต้องหยิบน้ำฮะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอดใจรอแป๊บนึงครับคนที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะฮะแป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจบแล้ว คือคุณขำอะไรกันหรือเปล่าครับ ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ นะฮะ อ่ะเพลงต่อไปนะครับเพลงต่อไป เราก็จะลดจังหวะลงนะครับผมขอยืนร้องแบบ feel แล้วกันนะฮะ ก็ หวังว่าจะไม่ปลิ้นครับแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องกันดังๆได้เลยเพราะเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องเคยฟังกันนะครับผม จดจำ Only Monday ฮะ บ่อยครั้งที่คิดถึงเธอ บ่อยครั้งที่คิดเรื่องเธอ มันยังวนเวียนในหัวใจมันคอยตอกย้ำว่าเธอลับไป บ่อยครั้งที่พยายามจะไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักทีให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บมันไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไปช่วยกัน ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็ตากแผลไว้ในดวงไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ สุดยอด บ่อยครั้งที่ฉันละเมอ บ่อยครั้งที่เพ้อเรื่องเธอ เธอไม่รู้ว่าในหัวใจเธออยู่ในนั้นมันจำฝังใจ กี่ครั้งที่พยายามเธอไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักทีให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บมันไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ กอดบาดแผลไว้ ไม่มีวันลืมหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ มันแสนทรมานอยู่กับการที่ไม่มีเธอ แค่ฉันต้องลืมให้บ้าง หนึ่งใจอยากจะลืมแต่อีกใจก็ยังมีฉันไว้ว่าฉันแพ้เธออยู่แล้ว ฮุกสุดท้ายช่วยกันร้องนะฮะ ทุกคน ขอบาดแผลไว้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไป จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ กอดบาดแผลไว้ ไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ